สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณที่แวะเข้ามาชมคลิปในช่อง Travel เบาๆของนกนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้นกนะคะสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาในช่องนี้เป็นครั้งแรกก็อยากจะฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ คลิปนี้เป็นส่วนหนึ่งของการเตรียมตัวเดินทางไปต่างประเทศของนกค่ะ ครั้งนี้นกจะเดินทางไปประเทศสหรัฐอเมริกา ก็จะไปกันประมาณ 45 วันค่ะ หลายคนก็แนะนำให้นกทำใบขับขี่สากลไว้นะคะ เพราะว่าอเมริกาเป็นประเทศที่ใหญ่มาก เผื่อได้มีโอกาสขับรถเที่ยวที่นู่นค่ะ วันนี้ก็เลยอยากจะมาอัปเดตการทำใบขับขี่สากลให้เพื่อนๆได้ฟังกันค่ะ เพิ่งไปทำมาเมื่อวานนี้เองนะคะ เอกสารที่ต้องใช้ในการขอใบขับขี่สากลนะคะ 1. หนังสือเดินทางหรือพาสปอร์ตตัวจริงพร้อมสำเนา 2. บัตรประชาชนตัวจริงนะคะ 3. ใบขับขี่ส่วนบุคคล 5 ปีหรือตลอดชีพ 4. รูปถ่ายขนาด 2 นิ้วคูณ 2 นิ้วจำนวน 2 รูปนะคะ แล้วก็ค่าธรรมเนียมการขอใบอนุญาต 505 บาทค่ะ หากเพื่อนๆไม่สะดวกไปด้วยตัวเองก็ให้คนอื่นไปแทนได้นะคะ ก็เตรียมหนังสือมอบอำนาจเซ็นใบมอบอำนาจไป แล้วคนที่เขาไปยื่นให้เรานะคะ เขาก็ต้องเตรียมเอกสารส่วนตัวของเขาแนบไปด้วย แค่นั้นเอง หรือถ้าใครมีใบเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลก็แนบไปด้วยนะคะ ทะเบียนสมรสไม่ต้องค่ะ นกแนบไปแล้วเขาไม่เอา เราไปขอใบอนุญาตขับขี่ที่สำนักงานขนส่ง ซึ่งในกรุงเทพมีอยู่ 5 ที่นะคะ ก็คือ 1 เขตบางขุนเทียน 2 เขตตลิ่งชัน สำนักงานขนส่งนะคะ ไม่ใช่สำนักงานเขต อย่าไปผิดล่ะ มีสำนักงานขนส่งบางขุนเทียน สำนักงานขนส่งตลิ่งชัน สำนักงานขนส่งพระโขนง สำนักงานขนส่งหนองจอก สำนักงานขนส่งจตุจักร แต่ว่าที่จตุจักรนะคะ เขาปิดวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 กรกฎาคม สำหรับเพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ก็ให้ไปทำที่สำนักงานขนส่งจังหวัดนะคะ เช่นสมมติว่าอยู่เกาะสมุยเนี่ย เขามีสำนักงานขนส่ง แต่ว่าเราไม่สามารถทำใบขับขี่สากลได้ จะต้องข้ามฝั่งไปทำที่สุราษฎร์ค่ะ อันนี้นกเช็คมาแล้วนะคะสำหรับการขออนุญาตใบขับขี่สากลนะคะ เราสามารถจองคิวผ่านแอปพลิเคชันของสำนักงานขนส่งได้ค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้ ชื่อ DLT Smart Queue นะคะ เราสามารถจองคิวจากที่นั่นได้ เพื่อ ลดความเสี่ยงหลีกเลี่ยงการไปเจอคนเยอะค่ะ เพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดมาใช้กันได้เลย หน้าตาแอปพลิเคชันก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากมายนะคะ ดาวน์โหลดมาแล้วก็เข้าไป Register ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะได้หน้าจอมามีตัวการ์ตูนน่ารักน่ารักขึ้นมานะคะ เขาก็จะบอกว่าให้เราเลือกสำนักงานหลังจาก Register เสร็จนะคะ เขาก็จะมีสำนักงานขึ้นมา อันนี้น่าจะเป็นสำหรับเฉพาะคนที่จะดำเนินการขอในกรุงเทพมหานครนะคะ เขาก็จะมีขึ้นให้ว่าคุณจะไปสำนักงานเขตไหน บางขุนเทียน ตลิ่งชัน พระโขนง หนองจอก จตุจักร นกอยู่ใกล้สำนักงานขนส่งพื้นที่ 4 เขตหนองจอกนะคะ นกก็ไปที่นั่นมันสะดวกดีใกล้บ้าน ก็เลยกดคลิกเข้าไปจะจองคิวนะคะในแอปพลิเคชัน สรุปว่า หัวข้อที่บอกว่า ถ้าเรากดคลิกเข้าไปในสำนักงานขนส่งพื้นที่ที่เราต้องการจะไปนะคะ มันจะมีหัวข้อให้เลือกว่าใบอนุญาตส่วนบุคคล ใบอนุญาตขับ รถระหว่างประเทศนะคะ เราก็คลิกเข้าไปในหัวข้อนั้น แล้วก็ทำการเลือกวันและเวลาที่เราจะไปทำได้เลย แต่จากประสบการณ์ของนกที่พยายามจะ จองของสำนักงานขนส่งพื้นที่ 4 หนองจอก มันไม่มีหัวข้อนี้ขึ้นมาให้นกเลือกค่ะ นกก็เลยตัดสินใจ walk in เข้าไปเลย ก็คือขับรถไปที่สำนักงานเขตเลย แล้วก็ไปยื่นเอกสาร ซึ่งก็ทำได้เหมือนกันค่ะ คือนกไม่อยากไปเขตอื่นไง ในวันที่นกจะไปทำเนี่ย มันมีให้จองคิวแค่สำนักงานขนส่งของพระโขนง ซึ่งนกไม่อยากเข้าไปพระโขนง หนึ่งมันไกลบ้าน สองคือนกมีความรู้สึกว่าคนจะเยอะ นกก็เลยไม่ไป ก็เลยลองเสี่ยงขับรถไปที่หนองจอกค่ะ สรุปก็ทำได้เหมือนกัน บางทีก็รู้สึกว่าแอปพลิเคชัน ของทางการบ้านเรานี่ ไม่ค่อยจะทำมาให้มันสมบูรณ์สักเท่าไหร่นะคะ ก็เหมือนผักชีโรยหน้า เหมือนจะมีเหมือนจะไฮเทคโนโลยี แต่สุดท้ายก็ ใช้ได้ ไม่ดีเท่าที่ควร พูดงี้ดีกว่า คือก็พยายามอย่างล่าสุด อย่างเมื่อวานพยายามจองคิวของสำนักงาน เราจองที่ หนองจอกไม่ได้ เราก็พยายามจะโทรไปนะคะ แต่เบอร์โทรศัพท์ที่เราหาได้ในเว็บก็คือติดต่อไม่ได้ คือโทรไม่ติดเลย ไม่ใช่ว่าติดแล้วไม่มีคนรับนะคะ คือมันเป็นสายที่เหมือนโทรศัพท์พังอะค่ะ สรุปก็คือเสี่ยง เอาก็คือขับรถไปที่สำนักงานเขตเลย สรุปก็ทำได้ค่ะ แล้วก็มันจะมีหน้าจอขึ้นมาว่าแจ้งเตือน หากท่านจองคิวผิดเมนู ท่านจะไม่สามารถเข้ารับบริการได้ ต้องยกเลิกคิวที่จองไว้เดิม และต้องจองคิวใหม่ให้ถูกต้อง อันนี้ก็คือยังไม่ทันได้จองเลยนะคะ แล้วก็ตั้งแต่ 19 กุมภาพันธ์ 2564 เป็นต้นไป การดำเนินการขอรับหรือต่ออายุใบขับขี่ ต้องใช้ใบรับรองแพทย์ที่ยังไม่สิ้นอายุ มีประทับตาจากสถานพยาบาลและออกให้ไม่เกิน 1 เดือนเป็นหลักฐานนะคะ เราเจอข้อความนี้เราก็เลยกังวลว่าการทำใบขับขี่สากลของเรานี้จะต้องใช้ใบรับรองแพทย์หรือเปล่า สรุปว่าไม่ต้องใช้นะคะ ใบขับขี่สากลไม่ต้องใช้ใบรับรองแพทย์ อันนี้น่าจะเป็นสำหรับคนขอทำใบขับขี่ใหม่ ที่จะต้องเตรียมเอกสารตัวนี้ไปนะคะ ก็เป็นข้อมูลที่ทำให้เรารู้สึกตกใจ แล้วก็กังวล คือนกเคยไปทำมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ ใบอนุญาตสากลเนี่ย นกก็ไม่ได้ใช้ใบรับรองแพทย์ แต่มันตั้งแต่ปี 2018 นะคะ อันนี้มัน 2021 นกก็เลยแบบ อ่ะ เพราะว่ากฎบ้านเรามันเปลี่ยนกันทุกวันไง นกก็เลยไม่แน่ใจว่ามันต้องใช้หรือไม่ต้องใช้นะคะ สรุปไม่ต้องใช้นะคะ เอาจริงๆที่ใช้ก็คือใบขับขี่ของเรา แล้วก็บัตรประชาชนตัวจริง แล้วก็พาสปอร์ต รูปถ่าย แล้วก็ค่าธรรมเนียม เท่านั้นเองที่สำคัญหลักๆนะคะเพื่อนๆ โอเค ขั้นตอนก็เท่านี้ตามนี้ไม่ยากนะคะ นกใช้เวลาประมาณ 15 นาที ก็เสร็จแล้วนะคะ นกเลือกสำนักงานขนส่งใกล้บ้าน ขั้นตอนการทำก็ไม่ยากค่ะ นกไปที่สำนักงานขนส่งพื้นที่ 4 เขตหนองจอก ก็ขึ้นไปชั้น 4 นะคะ เป็นแผนกใบอนุญาตไปถึงก็ยื่นเอกสารให้เจ้าหน้าที่เขาเช็คนะคะ พอเขาเช็คแล้วเขาก็เอาคลิปหนีบรวมๆกันไว้ แล้วก็บอกให้เราไปยื่นเอกสาร แล้วเขาก็จะกดคิวให้นะคะ พอเขากดคิวให้เราก็ไปนั่งรอค่ะ ในระหว่างนั่งรอคนที่ทำใบขับขี่ปกติเขาก็ต้องมีถ่ายรูปนะคะ ของเราไม่ต้องค่ะ รอเขาเรียกชื่อ เรียกบัตรคิว รอเขาเรียกบัตรคิว เราก็เดินเข้าไปนะคะ เสร็จเขาก็จะขอรูปถ่าย แล้วก็เขาก็บอกว่ายังไม่ต้องจ่ายตังค์ แล้วเขาก็บอกว่าให้ไปนั่งรอ เราก็ไปนั่งรอ เขาบอกว่าขอเวลาปริ้นแป๊บหนึ่งนะคะ ประมาณ 5-10 นาทีเขาก็จะเรียกเราไป แล้วก็จะมีเอกสารให้เราเซ็น ถ้ารูปถ่ายเราอยากฝากเพื่อนๆเตรียมรูปถ่ายไปหลายๆไซส์นิดนึงค่ะ เดี๋ยวนกเอาให้ดู จริงๆรูปถ่ายของนกที่ใช้ในการขอวีซ่าค่ะ เขาบอกว่ามันใหญ่ไป มัน close up เกินไป แบบไม่สวยก็เลยดีที่นกเตรียมรูปไปเยอะนะคะ ก็เลยให้เขาเลือกเอาว่าจะเอาอันไหน ง่ายดีนะคะ ก็เตรียมรูปไปเผื่อด้วยก็ดี เสร็จแล้วเขาก็จะมีเหมือนเอกสาร1ใบของเขาให้เราเซ็นแปะรูปไว้ แล้วเขาก็ให้เราเช็คว่า ชื่อนามสกุลเราสะกดถูกไหม วันเดือนปีเกิดทุกอย่างถูกต้องไหม เราก็เช็คนะคะ ถ้าถูกต้องแล้วก็เซ็นชื่อ เขาก็จะให้เล่มมาค่ะ แค่นั้นเอง เสร็จแล้วเรียบร้อย การทำใบขับขี่สากลนะคะ ทำติดไว้ไม่เสียหาย เผื่อว่าเราเดินทางไปต่างประเทศแล้วเราจะต้องใช้เอกสารตัวนี้ เราจะต้องฉุกเฉินได้ขับรถนะคะ ก็ปลอดภัย มีไว้ดีกว่าไม่มีนะคะ ค่าธรรมเนียม 505 บาทค่ะ โอเค จบแล้วสำหรับคลิปนี้ ข้างหลังมีอะไร นี้ให้ดูหน้าตาใบอนุญาตนะคะ ว่าเป็นแบบนี้ มีอายุ 1 ปีค่ะ ข้างในก็จะเขียนว่า ใบอนุญาตนี้สามารถใช้ที่ไหนได้บ้าง อ๋อ ตอนไปยื่นเอกสารเพื่อนๆอย่าลืมบอกเขานะคะ ว่าเราจะเดินทางไปประเทศไหน เพราะว่าในใบอนุญาตมันจะมีระบุด้วยค่ะว่าใบอนุญาตของเราใช้ได้ในประเทศไหนบ้างเนาะ โอเค จบแล้วสำหรับคลิปนี้ คลิปหน้านกจะมาแชร์การวางแผนการ plan การเดินทางท่องเที่ยวในประเทศสหรัฐอเมริกาของนกนะคะ พร้อมกับมาแชร์การเตรียมตัวเดินทาง การจองที่พัก การตรวจหาเชื้อโควิดมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังค่ะ หากเพื่อนๆคนไหนชอบ คิดว่าคลิปของนกมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้นกในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ